ได้ไว้จ้างลูกพี่ <laughs> ความลับอะไร
Your team's turn
มันคือ skin เช่าไง โอ้โห จี เอ็ม ให้บางทีไม่ให้ถาวรขี้เกียจไล่ทำกิจกรรม
Opponent's turn to
เฮ้ยแล้วนี่ลืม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 ไอ้นี่ป่ะครับลืมลืม spell ป่าป่ะครับเอาละงี้
seconds
โอ้โห บอกเลยความช้านรกบ้างสลิม เอ๊ เท่อยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยผมว่าผมว่าเจ๋ง skin ฟรีเนี่ย skin ฟรีเนี่ย <laughs> ทีมด่าแล้ว
Mấy người kỳ vọng gì ở một con thỏ?
ไปเลยเลยครับไปเลยเลยครับโอ้ไปเลยเลยครับโอ้โห ฟาร์มไม่ทันชาวบ้านเขาหรอก เออไปเลยเลยไปเลยเลย
Chúng là khỏi tỉnh luôn.
โอ้โหนี่ผมไม่ได้เล่นสลิมฟาร์มเป็นชาติฟาร์มโคตรช้าเลย
Ừ, chân ngắn đi bộ mỏi ghê á.
จริงครับจริงครับผม ใช้กันนัวเลย <laughs> ตอน
Tự nhiên thấy rau trong
นี้
Dragon Lane Tower is under attack.
โอ้โห creep เลนล่างอืม
Chúng là khỏi tỉnh luôn.
โอ้โหเสีย creep ทุกตัวเลยเลนล่างน่าเสียดายจัด <laughs> เสียหน้าโวยเลย
Xin miếng máu đi. Chỉ cần đi chung, nhất định sẽ chết chung.
Beware of the brush.
Rau, né giùm cái.
ใช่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 
Nhảy nè.
I, I need help.
สลิมฟาร์มนี่แล้วตะบุตกรรมจริงนะถ้าคีออกดีก็เขาฟาร์มไว้หน่อยถ้าคีไม่ออกนี่โอ้ เรียบร้อยเนี่ย
Nghe lời thỏ, kiếp này coi như bỏ.
โอ้โห
Retreat.
คีผม
H P is low.
ทีมก็เอาเกิน
Back to base.
Rau, rau.
มันดูลำบากไงไม่รู้เกมนี้
Sao? Sao?
ไม่ได้เป็นแบบ carry คนเดียวของทีมมานานมากนะเนี่ยโอ้ตั้งแต่ meta ไหนเนี่ยสลิมฟาร์ม
Mấy người kỳ vọng gì á mà con thỏ.
Have appeared.
มังกรเจอแล้ว
Rau, né giùm cái.
Has been defeated.
ไม่ได้มังกรด้วย ฟาร์มช้าชัวร์
Sao? Sao? Dạt qua liền.
ยูเอก็โฟกัสผมเกิน ลำบากจัดจัด
Thỏ bảy màu, làm giàu cho bạn.
เออดีเขาไม่เวท
Tôi liều mạng với mấy người.
พับเลยเว้ย
Rau, Sao?
Does this suit you?
Chả vô cái mỏ.
เอ๊ะ
Nhờ anh em có
เย็นครับผมใจเย็นครับผมใจเย็นครับผม
Sao?
โอ้แล้วมันไปล็อกเป้าอะไรเนี่ยโอ้โห auto มั่วจัด <laughs> โอ้แต่ทีมดูดีแฮะ สงสัยทีมแบกแล้วงี้
Nice assisting.
โอเคครับผม ผมโดนเซิ ร์งเนี่ย <laughs>
Sao vậy? Bỏ bể đầu giờ.
เฮ้ยเรื่อยๆเดี๋ยวมันคิวได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Né giùm cái.
หลอดบน
Sao? Chúng là khỏi tỉnh luôn. Ý nè.
ทนไว้นะเพื่อน ขอฟาร์มก่อน
Dạ.
บูก็มาอย่าง นี้
Chỉ cần đi chung, nhất định sẽ chết chung.
<laughs> รู้สึก กันนะเถอะ
Chúng là khỏi tỉnh luôn.
เฮ้ยร่างสาม
Chả vô máu trâu đánh lâu cũng chết.
The iron defense line has disappeared. Send in the ballista.
เฮ้ยยานสามโซนแล้ว เกิดไว้แน่อย่างนี้
Is young.
แต่ทีมเดียวเรื่องนะถึงถึงแม้แต่ตำแหน่งแปลกๆนะเออทีม
Sao? Sao?
ทีมเดียวเรื่องนะ
Mấy người kỳ vọng gì ở một con thỏ? Sao?
ฟินโล
Sao? Dạt qua liền.
ฝากก่อนแล้วกัน เฮ้ยอเลนมาลอด
Ultimate is retreat.
Nghe lời thỏ, kiếp này coi như bỏ.
มาลอดนี่มันตีไปละ
Tự nhiên thấy rạo rực trong người ta. Xin miếng máu đi. Ý nè.
ได้ชูฟาร์มแล้วครับ
Né giùm cái.
แต่จะฟาร์มไวมากขึ้นแต่ก็ไม่เห็นช่วยอะไรเท่าไหร่เลย <laughs> ต้องรอคีย์ก่อนต้องรอคีย์ก่อน
Our Slayer Lane tower is under attack.
ไม่มีคีย์รูนลังเกตไม่ค่อย work เท่าไหร่
Our Dragon Lane tower is under attack.
เฮ้ย
Thả vô cái mỏ.
ก็ยังมีคนที่ skill คนละทางเหมือนเรา <laughs> โอเคครับผมเปิดสวย
Sao?
เจ็ดสามแล้วสกอร์ดีสกอร์ดีสกอร์ดี skin นี้เนี่ย skin ฟรีที่แบบดีมากๆเลยนะ เท่เท่จัดจัด แต่ยูเอนี่เออาจจะยัดผมเดียวนะเนี่ยเขาไม่เล็งตัวอื่นนะตัวใกล้เขามีเขาก็ไม่เล็งนะเนี่ย
Your team has destroyed a
Sao?
เกิดเป็นสลิมรู้สึกอาภัพ
tower.
โอ้เล่นล่าบุก ใจเย็นครับใจเย็นนะครับผมฟาร์มช้ามากเลย
Ở bảy màu làm giàu cho bạn.
เฮ้ยเขาโดนไล่
Attack the enemy.
เสียดายคลิปตัวนี้
Máu trâu đánh lâu cũng chết. Rau, rau.
โอ้โห เป็นปิดคิวที่จริงใจ
Been defeated.
Sao? Sao?
มาหลอดโดดสองรอบไม่โดดสักรอบ
Rau, rau.
An enemy has been defeated.
Dạt qua liền. Sao?
โอเค
Double kill.
เริ่มมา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 
H P is low. Back to base.
จะเอามังกรหน่อยครับผม อยากรีบฟาร์ม
Chúng là khỏi tỉnh luôn.
ถ้าได้มังกรแล้วจะชีวิตจะดี
Retreat.
แต่ปีคนเดียวก็ไวเหมือนกันนะเนี่ย
An ally has been defeated.
ตอนนี้หกนาทีแล้วสิบ
Has been defeated.
โอ้แต่ได้มังกรมาฟาร์มไปก็เยอะเลย <laughs> รู้สึกมีพลัง
Né giùm cái.
ไอโอด้วยอยู่นะ
On my way.
มาดาบคีได้แล้ว โอ้ทีละพันสอง
Tự nhiên thấy rạo rực trong người ta.
รู้สึกได้เลยว่าได้ดาบคีมาแล้วฟาร์มไว
Our middle lane tower is under attack. Slayer has been defeated.
Sao?
มาแล้วดอเรียน
Sao?
Kill. An ally has been defeated.
ตัวอื่นไม่สนครับขอไล่ตัวง่ายก่อน <laughs> ตัวจะค้างง่ายตัวนั้นก่อน
Triple
ไปโอ้
Alo, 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 vậy
เอ้ยโอ้เอ้ยได้อยู่ โอ้โหมีรุ่นเมกาไอ้เนี่ยถ้าไม่ตายเพราะไวโอเนี่ย เกือบแล้วเกือบแล้ว ไอ้นี่ลิเลียโวย นี่ไงตอนตอนแรกเอ่อที่บวกกันอยู่ตรงเลสใช่ไหมโรมเขาไปคายตรงกลางเออเขาไปเคคีปของเพื่อน จริงๆควรจะรีบขึ้นมาอะไรเงี้ยเขาเลยโวย เ
Cannoneers
มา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 ลัมเบอร์มาเดินกับผมดีกว่ามาผม เกิดมากแล้วเนี่ย
Nhanh gì? Đội bể đầu giờ.
เกิดบอลด้วยเนี่ย นี่ถือว่าทีมดีเนี่ยเวลาแบบด่ากันได้เนี่ยทีมดีนะเวลาแบบใครพลาดก็ยอมรับว่าพลาดอันนี้อันนี้นี่นี่ดี
Rau,
ทีมดีทีมดี
rau, né giùm cái. Chỉ cần đi chung, nhất định sẽ chết chung.
Dạt qua liền.
ขอขอบูก่อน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 
Né giùm cái.
จะหมดแล้วเนี่ย
Your team has destroyed a tower. Keep an eye on
Xin miếng máu đi.
Enemy ultimate.
Để nè.
พอ stack เยอะนี่ยิงตีไวจัด
Chả dùng tôi liều mạng với mấy người. Sao?
You have defeated an enemy.
ไปติดขี้ ปวดขี้จะไม่ติดก็ไม่ติดเนี่ย
Né giùm cái.
Clear minions in Dragon has been defeated.
เกมนี้ผมต้องระวังแบบ
Tôi có lòng
damage แบบ มากๆเลยทีมนู้น
mà anh em có lòng.
damage แรงจัดเลยทั้งมาลอดทั้งยุ
Sao?
เอะ
Chúng là khỏi tỉnh luôn. Máu đâu đánh lâu cũng chết.
ลัมเบอร์ฝากดูแลด้วยนะ
Chả vô cái mỏ. Sao? Dạt qua liền.
เฮ้ยโดนแล้ว
Sao?
โอ้สองรอบ
Sao?
An enemy has been defeated. Dark Slayer has been summoned.
Sao? Né giùm cái.
Enemy onslaught. Shut down.
เฮ้ยสวยครับ
Dạt qua liền.
An ally has been defeated.
ผมหอมให้มันเท่าไหร่เกมนี้ หอกติด
Retreat! The game is not over yet.
Sao?
My health is low.
Né giùm cái.
ลัมเบอร์ไงอันตีมีไหมเหรอ
Thỏ bảy màu làm giàu cho bạn. Sao? Sao?
อือหือดอลเลซิกแซก
Tôi liều mạng với mấy người. Ra.
Ultimate.
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่าถือว่าแบบ
Sao?
Double kill.
ปา skill เปลี่ยน position เขา
Thả vô cái mỏ. Sao?
<laughs> จังหวะโยก พอดี
Dạt qua liền.
มาคุมเปล่าได้ละเริ่มสวยเริ่มสวย
Tự nhiên thấy rạo rực trong người ta. Sao? Sao?
Your team has destroyed a tower.
ขอแดงนะครับผม
Tự nhiên thấy rạo rực trong người ta.
Your team has destroyed a tower.
มาตอนนี้มหารวย
Sao? Sao?
<laughs> รวยเลยตอนนี้แจ้งข่าวสาร skin ก่อนนะครับ skin นี้เนี่ยจะเปิดขายวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับราคามาหกร้อยปองอ่าวันที่ยี่สิบ แปดลดราคา
Nghe lời thỏ, kiếp này coi như bỏ.
อีก เหลือสิบสองปอง <laughs> ลดโคตรเยอะเลย
Máu đâu đánh lâu cũng chết.
จากนั้นวันที่สามนี่รับฟรีเลยนะครับอ่าใครใครรีบใช้ skin ก็ซื้อได้ครับ
Thả vô cái mỏ, đúng là khỏi tỉnh luôn.
สิบสองปองเอง ไม่แพง
An enemy has been defeated.
อุ้ย
Lỡ em vậy.
Shut down.
แหมเผลอไม่ได้
Bánh được.
มาดูเพื่อนเล่นกันบ้างดีกว่าเฮ้ยแต่ถ้าตอนตายนี่ดูดูแบบหลับอย่างสงบดีนะ <laughs> ชิ้นท้ายนี่ผมคิดเยอะเลยเนี่ยผมจะต้องออกอะไรออกเคี้ยวก็ดีนะออกกันเวทก็ได้ได้เยอะเลย โอ้มีหน่วยอีกแล้ว โอ้โห
An enemy has been defeated.
แต่ยาน execute มันเอาเรื่องจริงนะ <laughs> execute รัวๆแต่ลัมเบอร์นี่ผมรู้สึกผมลุ้นกับมันตีเขามากเลย <laughs> อันนี้แซวแล้วแซวแล้วครับ
Nhanh vậy, tội bể đầu giờ.
ต่อไปโอ้นี่เงินโดดนะเนี่ยแบบเงินโดดมาแปดพันห้าผมเก้าพันเจ็ด
Chả vô cái mỏ,
แปดพันห้า นี่ในเกมตาถั่วเยอะเนี่ยหาเงินเก่งนะ
né giùm cái. Tự nhiên thấy rạo rực trong người ta. Đúng là khỏi tỉnh luôn.
อยากได้ซองบัฟได้จมไวๆ
Né giùm cái.
โอเคครับผม
Mấy người kỳ vọng gì ở một con thỏ.
เฮ้ยมาเราช็อก
Đối liều mạng với mấy người.
เรียบร้อยครับหลุดเดียว <laughs> หมดหลอดผู้หลุดเดียว
Ultimate.
Dạt qua liền. Xin miếng máu đi. Tự nhiên thấy rạo rực trong người ta. Rau, rau, né giùm cái.
<laughs> เขาหน้ารับโลก อันนี้นี่ผมใช้ดูเลื่อนมาไว้เทนะรู้สึกว่า
Máu đi.
damage มันไหว
Dân ngắn đi bộ mỏi ghê á.
เอาไว้แบบ เจอกับพวกซินเทีย อะไรเงี้ยอ่าเดี๋ยวพวกกอกเกลืออะไรพวกนี้เดี๋ยวค่อยขายรองเท้าเล่นเนาะ
Né giùm cái. Xin miếng máu đi. Tôi có rồng, nhờ anh em có lòng.
เงินไวโอขึ้นเก้าพันสี่
Sao?
รวยจังอ่ะ
Sao?
นี่สกอร์นำมาสิบตัวเนี่ย
Dạt qua liền.
เงินสูสีเฉยห้าวิบัฟฟ้าเขาจะเกิดปล่อยล่างแล้วกันจะได้ไม่ต้องไปเคลียร์คลิปล่าง
Chỉ cần đi chung, nhất định sẽ chết chung.
<laughs> ตัด บูแทน ตามสูตรตามสูตรเราเราหนึ่งครับบัฟแรกสำคัญครับขอเขาแรกกัน
Sao? Chúng là khỏi tỉnh luôn. Tự nhiên thấy rạo rực trong người ta.
ไปเพื่อนลุยไวโอไม่อยู่แล้ว
Chả vô cái mỏ.
ไวโอไม่รับล่างน่าจะแอบ dark map อยู่มา ละ
Your team has
Sao?
หืม
destroyed a tower.
Đâu đánh đâu cũng chết. Chả vô cái mỏ.
นันตีฟรีให้ตรงนี้
Sao? Sao?
จึก
An ally has been defeated. Onslaught.
มีคนเนียนบ้านครับผมมีคนเนียน บ้านครับ
Your team has destroyed a tower.
Rau, rau.
Double kill.
แต่ว่าหลอดสองช่องนี้น่า กลัวเนี่ย
Dạt qua liền.
รู้สึกอันตราย
Shut down.
โดดมั่วไม่ได้
Enemy double kill.
Sao? Thỏ bảy màu làm giàu cho bạn. Tự nhiên thấy rạo rực trong người ta.
สิบวิก็จะเกิด ไวโอกลาง
Chạc đối
ไอ้ เรียบร้อยอย่างงี้
Slayer has appeared.
อ๋อไม่ต้องโดนก็ได้
Enemy.
<laughs> เขาฟูจัด
Has been destroyed.
มาได้ตีไกลแล้ว
Tower
Chân ngắn đi bộ mỏi ghê á.
ตีไกลนี่เดี๋ยวใช้แล้วค่อยสับเกิดเอานะครับ
Rau, xin miếng máu đi. Chỉ nè. Chúng là khỏi tỉnh luôn. Tự nhiên thấy rau
พร้อมแล้วครับ อยากบวบวกเลย
Máu đâu đánh lâu cũng chết.
You have defeated an enemy.
Rau, rau.
An enemy has been defeated.
เขียว
An enemy has been defeated. Attack the enemy tower.
มา น่าจะชนะละมั้ง เดี๋ยวลอยเลย
Chỉ cần đi chung, nhất định sẽ chết chung.
อุ้ย เฮ้ยเล่นเล่นยันบ่อเลย
Has been defeated.
ตัดเกิดไวโอได้
Has destroyed a tower.
ไม่คีบไม่วิ่งออกจากป้อม
Rau, rau.
An enemy has been defeated.
โอเคครับผมไอรีวิว skin แบบม้วนเดียวจบ <laughs>
Victory.
ของดีครับของดีครับ skin นี้ รู้สึกเหมือนสมัยก่อน skin สลิมก็มีของฟรีแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะคุณคุณอยู่เหมือนกัน แต่ว่านี้ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดี สลิมเป็นฮีโร่ที่มี skin แปลกๆเยอะเอออ่าเกมนี้ก็คอนเฟดดาวนะครับ อันนี้ก็โซโล่เลย งานด่วนงานด่วน <laughs>
Khả năng đặc biệt của tôi chính là không có gì đặc biệt giữa những con người đặc biệt.
เฮ้ย น่ารักนะเนี่ย เรนโบว์ เรนโบว์สลิม เกมภาคเหมือนเวียดนาม อือหือน่าทำแอนิเมชันอย่างนี้ทุกตัวเนี่ย ทุก skin เนี่ยเจ๋งดิ kill ไปสิบสี่ครับเกมนี้ โอ้โหยาสิบเอ็ด kill อ่านั่นไปสามเจ็ดเออถือว่าถือว่าทำดีทำดีนะครับอ่ะก็เส้นนี้ลองไปเล่นตามกันแล้วกันนะครับ ส่วนสลิมป่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับ ฟาร์มโคตรช้าเลย อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!